วันนี้เวลา 16 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณเสด็จออกณอาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ประทานพระวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ดังนี้ พระภาวนามังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระวรราชาธินัดดามาศตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นำคณะศิษยานุศิษย์วัดพระวรราชาธินัดดามาศเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยพระครูวิจิตรวราลังการเจ้าอาวาสวัดสัมปสิวตำบลสนามชัยอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนำคณะศิษยานุศิษย์วัดสัมปสิวเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย พระครูวิเทศขันตยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่นำผู้แทนวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมนีเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยถวายพระพุทธรูปหินหยกอินเดียแกะสลักและของที่ระลึก พระครูประกาศสรวุฒิเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทนำคณะกรรมการวัดทรงเสวยเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินและเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระวรชัยธรรมวโรประธานโครงการจัดสร้างพระรูปเหมือนและกองทุนสาธารณกุศลโรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการคณะครูและนักเรียนโรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินสิ่งมงคลสักการะของที่ระลึกกระเช้าผลิตภัณฑ์และแจกันดอกไม้ พระมหาวชิรญาณมหาวชิรญาโนเจ้าอาวาสวัดวังพงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำคณะศรัทธาวัดวังพงเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยและถวายเหรียญรัตนมงคลพระพุทธภควันมงคลโสธิวิมลวังพงสถิต พระมหาณัฐวุฒิทิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์นำคณะกรรมการวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยถวายพระนาคปรกขนาด 9 นิ้วลงรักปิดทองพระนาคปรกเลี่ยมกรอบทองคำและกระเช้าผลผลิตในโครงการบวรวัดพุทธมงคลเทพนิมิตร พระครูโกศลสิกขกิจประธานกรรมการบริหารมูลนิธิหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนำคณะกรรมการบริหารมูลนิธิหลวงปู่สวงเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย พระครูวิชัยสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนครวัดพุทธโมกพลารามจังหวัดสกลนครนำคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินและสิ่งของต่างๆพลตรีหญิงกนกพรเข็มเพชรประธานกรรมการที่พักสงฆ์แสงธรรมโพธิญาณจังหวัดอ่างทองนำคณะบุคคลและพระสงฆ์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินพระพุทธรูปขนาด 9 นิ้วแจกันดอกไม้น้ำหอมและผ้าถุงผ้าไหม ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนำคณะผู้บริหารคณาจารย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยนายวินยุทธ คชภักดีนายกสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิชัยสิทธิวงศ์คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายสิ่งของ รองศาสตราจารย์พินิจรัตนานุกูลนำคณะสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายสิ่งของ นางพิมพ์ลภัสจันทร์สำโรงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแซสโบตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนำคณะเจ้าหน้าที่เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยและถวายสิ่งของ นางมุกดาจิราธิวัฒน์เอื้อวัฒนสกุลรองประธานบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดนำคณะผู้บริหารเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย นายนนทวัฒน์กลิ่นบัวขาวประธานและผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีสุวรรณเอนเตอร์เทนเมนต์มีเดียกรุ๊ปนำพระสงฆ์และคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินแจกันดอกไม้และพระพุทธรูปหน้าตัก5 นิ้วจำนวน2 องค์ นายชวิตชื่นเจริญประธานคณะที่ปรึกษาบริษัท Amazing World จำกัดนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยและถวายสิ่งของ นางสาววิมลสุธรรมฤทธิ์ประธานกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดอิมโมสุนำคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงิน นางณัฐนันท์กำจัดนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษาของสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงิน นายเอกฤษ นารายรักษาประธานสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาไทยสู่สากลนำคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินและผ้าตัดชุด นายวิชยฐานนท์รักษาชาติประธานชมรมเยาวชนทักษิณสัมพันธ์พร้อมพระสงฆ์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยและถวายสิ่งของต่างๆ นางพรนิมิตกิติพนังกุลผู้ช่วยประธานสภาองค์กรวัฒนธรรมไทยอาเซียนนำคณะสภาองค์กรวัฒนธรรมไทยอาเซียนเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายกะหรี่ปั๊บไส้ไก่มันญี่ปุ่นซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนผ้าพันคอปลาช่อนแม่ลาแดดเดียวของดีจังหวัดสิงห์บุรีและผ้าฝ้ายพุมเรียง นางนิชาภาสิงห์นรงค์ประธานสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาตินำคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินองค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้กระเช้าผลิตภัณฑ์มะขามหวานแปรรูปและผ้าสบายขีดของชุมชนจังหวัดหนองคาย นายเด่นการบุตรนายกสมาคมเมโลเดียนนำคณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ นายสุชัชศรีแก้วนายกสมาคมพลังงานทดแทนเพื่อความยั่งยืนนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยถวายบิ๊กดาต้าพระพุทธรูปและผ้าไหม นายพวิสิมีสินนิธิเมธิตาสิทธิโชคประธานชมรมรัฐประชาเทิดพระเกียรติเพื่อผู้ป่วยยากไร้นำคณะกรรมการและสมาชิกชมรมรัฐประชาเทิดพระเกียรติเพื่อผู้ป่วยยากไร้เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยและถวายสิ่งของ นายสมยศพันมารองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานำคณะผู้บริหารครูนักเรียนและนักศึกษาเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย